กลับเข้าสู่ช่วงที่ สาม ของรายการคนหลังข่าวกับคนชอบเที่ยวค่ะ หลังจากที่โควิด สิบเก้า สถานการณ์ดีขึ้นนะคะ เราจะเห็นว่าพื้นที่ต่างๆเนี่ยเริ่มจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางกันอย่างคึกคักมากขึ้นแล้ว ถ้าเกิดพูดถึงจังหวัดสมุทรสงคราม หลายคนนึกถึงที่วัดจุฬามณีเพื่อที่จะกราบสักการะองค์ท้าวเวสสุวรรณโนนั่นเองค่ะ อะไรทำให้วัดจุฬามณีมีความคึกคักขนาดนี้ และเป็นที่ยอมรับนับถือศรัทธาของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ลองไปติดตามรายละเอียดด้วยกันค่ะ
เมื่อเอ่ยถึงการบูชาท้าวเวสสุวรรณหลายคนน่าจะนึกถึงวัดจุฬามณีเป็นลำดับแรกๆนะคะเพราะว่าตำนานการสร้างท้าวเวสสุวรรณที่วัดจุฬามณีนั้นแตกต่างจากในที่อื่นๆค่ะ วัดจุฬามณีเดิมมีชื่อเรียกว่าวัดแม่เจ้าทิพย์ถือเป็นวัดโบราณซึ่งตั้งอยู่ริมฝั่งคลองอัมพวาต่อเนื่องกับคลองผีหลอกสร้างขึ้นมาตั้งแต่ในสมัยของกรุงศรีอยุธยาตอนปลายตรงกับรัชกาลสมเด็จพระเจ้าปราสาททองคาดว่าถูกสร้างขึ้นในช่วงปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ถึง สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ สันนิษฐานกันว่าท้าวแก้วผลึกหรือน้อยนายตลาดบางช้างต้นวงราชนิกุลบางช้างเป็นผู้สร้างขึ้นค่ะ บริเวณหลังวัดเดิมเป็นนิวาสถานของคุณนาคหรือสมเด็จพระอมรินทรามาตย์พระบรมราชินีในรัชกาลที่หนึ่งและคุณบุญรอดสมเด็จพระศรีสุริเยนทรามาตย์พระบรมราชินีในรัชกาลที่สอง ภายในวัดจุฬามณีจะมีสามจุดสำคัญที่ผู้คนหลั่งไหลไปกราบไหว้นั่นคือ หนึ่ง สังขารที่ไม่เน่าเปื่อยของหลวงพ่อเนื่องอดีตเจ้าอาวาส สอง อุโบสถจตุรมุขหินอ่อนที่มีความสวยงามและ สาม ที่เป็นไฮไลท์สำคัญนั่นคือท้าวเวสสุวรรณ โดยความเชื่อแล้วท้าวเวสสุวรรณเป็นเจ้าแห่งอสูรยักษ์รวมถึงภูตผีปีศาจเป็นหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ที่คอยปกป้องคุ้มครองดูแลโลกมนุษย์ทรงประทับอยู่ทางทิศเหนือตามตำนานทางพระพุทธศาสนา สำหรับตำนานในการสร้างท้าวเวสสุวรรณของวัดจุฬามณีนั้นอย่างที่เรียนให้ทราบนะคะแตกต่างจากที่อื่นๆค่ะเนื่องด้วยพระอาจารย์อิฐเจ้าอาวาสปัจจุบันของวัดได้ฝันเห็นท้าวเวสสุวรรณในนิมิตนั้นองค์ท่านได้พาพระอาจารย์อิฐไปเที่ยวชมยมโลกจนทั่วพระอาจารย์อิฐจึงตั้งอธิษฐานเป็นสัจจะวาจาไว้ว่าถ้ากลับไปในโลกมนุษย์ครั้งนี้จะทำการตั้งรูปปั้นท้าวเวสสุวรรณไว้กลางวัดเสมือนกับเป็นการขอบคุณและการให้ความเคารพค่ะ
สมัยก่อนนะอาจากการที่หลวงพ่ออิฐนะท่านพระครูโสภิตวิทยาภรณ์หลวงพ่ออิฐท่านเจ้าวาดนะครับองค์ปัจจุบันท่าน รับตำแหน่งใหม่ๆเป็นเจ้าวาดวัดจุฬามณีปีสามสอง สามหนึ่ง สามสองนะฮะก็ได้ นิมิตไป นะนิมิตไปไปพบกับ ท้าวเวสสุวรรณองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ นะฮะแล้วก็ หลวงพ่อได้ให้พาชมก็ไปชมชั้นล่างนะครับไปดูนู่นดูนี่นะครับ แล้วก็หลวงพ่อนะครับได้บอกว่าถ้าพาฉันกลับมานะฮะพาฉันกลับมาก็จะสร้างท้าวเวสสุวรรณไว้ใจกลางวัดจุฬามณี อันนี้ก็เป็นที่มาแต่ว่าองค์ปู่บอกว่าให้ถ้าจะปั้นฉันให้ไปผ่าช่างทองร่วงเอมโอด ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยอาจารย์ก็ไม่รู้จัก แต่ว่าจำได้ว่าอ่าปู่ท้าวเวสสุวรรณบอกอย่างนี้ พอพามาส่งก็ไปหาเลย ไปตามหามาสามรอบไม่เจอ อยู่เพชรบุรีนะครับบอกอยู่เพชรบุรีไปหาไม่เจอไปรอบที่สี่ก็ไปเจอ ที่วัดมหาธาตุ
สำหรับท้าวเวสสุวรรณโนหรือท้าวกุเวรถือเป็นหนึ่งในสี่ของท้าวจตุโลกบาลที่คอยทำหน้าที่รักษาทิศทั้งสี่ในสวรรค์ชั้นแรกโดยท่านเป็นเทพประจำทิศเหนือคอยปกปักรักษาดูแลโลกมนุษย์สถิตอยู่บนสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา ซึ่งท้าวเวสสุวรรณโนของวัดจุฬามณีนั้นจะแตกต่างออกไปจากวัดอื่นๆค่ะท้าวเวสสุวรรณแห่งวัดจุฬามณีได้รับแรงศรัทธาจากผู้คนล้นหลามกลิ่นธูปควันเทียนและเสียงสวดคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณจากคนทั่วทุกสารทิศจึงมาอบอวลอยู่ที่วัดจุฬามณีแห่งนี้ทั้งช่วงกลางวันและกลางคืน
มันอยู่ที่ความเชื่อความศรัทธา นะฮะ แล้วก็การไหว้องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะตามตามโบราณซึ่งตั้งแต่ผมมาวัดจุฬามณีแห่งนี้ที่ที่มาพบปู่แหละก็จะมี ไหว้ธูปเก้าดอกแน่นอน เก้าดอกนะฮะแล้วก็ดอกไม้ดอกกุหลาบ ซึ่งเป็นสีแดงนะ เก้าดอกก็ได้หรือว่าจะเป็นช่อเป็นอ่าเป็นพุ่มก็ได้แล้วแต่เรา นะแล้วก็เทียนหนึ่งเล่ม นะเทียนจะ ท่านสามารถที่จะ เปลี่ยนที่วัดได้เพราะว่าเทียนของวัดเนี่ยจะไม่เหมือนกับที่อื่นเทียนของวัดจะเป็นยันล้อมรอบเทียน นะฮะมีอักขระอยู่รอบเทียนเขาเรียกว่าเทียนดวงหรือว่าเทียนนพเคราะห์ อันนี้เป็นเทียนของทางวัด นะฮะท่านสามารถที่จะก่อนไหว้เนี่ย นะฮะถ้าถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะเขียนชื่อ นะใช้ปากกาเขียนที่เทียนเลยชื่อนามสกุลแล้วก็วันเดือนปี นะแต่พอสมัยนี้คนเยอะ ก็ใช้อธิษฐานเอาบอกชื่อนามสกุลแล้วก็วันเดือนปีเกิดลูกขออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ก็ว่าไปเลยนะปีนี้เป็นยังไงอยากให้เป็นยังไงก็ขอไปเลยแล้วก็เอาเทียนไปปักที่เชิงเทียนแล้วก็ถือธูปนะฮะถือธูปดอกไม้มาที่อ่าถ้าเราท่องคาถาไม่ได้มาที่หน้าป้ายเลย นะเพราะว่าสถานที่ตรงนี้หน้าศาลาแก้วหรือว่าวิหารแก้วตรงนี้จะมีทั้งหมดสามปางของท้าวเวสสุวรรณท่านมานี่ท่านได้กราบไหว้ทั้งหมดเลยสามปาง นะท่านก็อธิษฐานขอพรไปเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินการเดินทางกิจการสุขภาพ หรือแม้กระทั่งเรื่องโชคลาภพี่ขอรวมไปเลย อันนี้คือเคล็ดลับในส่วนของที่ผมใช้บ่อย นะอันนี้อธิษฐานเสร็จเรียบร้อยตรงหน้าป้ายเสร็จ พี่เดินมาหน้าองค์อธิษฐานอีกครั้งที่ สิ่งที่พี่มาวันนี้แล้วพี่อยากปรารถนาอะไร อธิษฐานเสร็จแล้วก็ปักธูปเลยเพราะว่าหน้าองค์เนี่ยจะมีกระถางธูปให้อยู่แล้ว
นอกจากนี้ภายในวัดจุฬามณียังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์รูปเคารพอีกหลายจุดให้พวกเราได้สักการะขอพรกัน รวมถึงมีสถานที่เช่าบูชารัตนมงคลที่มีวัตถุมงคลของขลังของนำโชคตามวิจารณญาณของแต่ละบุคคลอย่างเหรียญบูชารุ่นต่างๆแผ่นยันผ้ายันองค์ลอยรูปบูชาของท้าวเวสสุวรรณโนขนาดต่างๆให้ได้เช่าเพื่อเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลกันได้
เหรียญจำปีสี่ห้าเนี่ย บางท่านนะครับได้เช่าตอนนั้นนะสมัยก่อนได้เช่าจากทางวัดไปจากการที่ ไม่มีไม่ไม่รู้สึกตัวเองว่าไม่ดีกิจการก็ไม่ดีนะฮะแล้วก็หันมามากราบไหว้ อันนี้พูดถึงสมัยช่วงยังไม่ ยังไม่บูมนะฮะเอาไปใส่เอาไปใช้มาแล้วก็รู้สึกว่ากลับไปเนี่ยมีมีมีเรื่องของดวงเข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องของการทำงานที่คอนแทคกับคนได้มากขึ้นส่วนตัวผมนี่ก็จะเป็นเรื่องของ แคล้วคลาด แคล้วคลาดส่วนตัวผมก็จะมีในส่วนของการ โดนยิงแอบโดนยิงนะฮะซึ่งซึ่งหลายๆที่ผมก็จะเล่าสู่กันฟังเพราะว่ามันมีตัวตนจริงคนยิงก็มีตัวตนจริง ผมก็อยู่ในเหตุการณ์จริงนะยิงผิดตัวซึ่งซึ่งรถที่จะเล่าให้ฟังว่าคือรถจะเหมือนกัน อยู่โดยที่ barrier เนี่ยมันบังแค่นั้นเองแต่ข้างบนเนี่ยรถจะคล้ายๆกันเขายิงผิดตัวยิงไม่ออกแค่นั้นเองยิงสองรอบสามรอบก็ยิงไม่ออกแต่ยิงที่อื่นยิงออกแต่ เล็งมาที่รถก็ไม่ออก เพราะรถรถเราวิ่งอยู่ด้วยอ่ะพอหลุดตาไปปุ๊บเขายิงไม่ได้แล้วแต่พอหลุดไปปุ๊บเขาจะเห็นและว่าเป็นรถผม เขาก็จะหลังจากนั้นเขาก็มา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 หาผมก็มาเล่าสู่กันฟังซึ่งซึ่งผมเป็นคนขับรถผมไม่รู้เรื่องเขามาเล่าไปหมดเลยว่าเนี่ยเขายิงอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แต่ยิงไม่ออกใส่อะไร แต่เขารู้ว่าผมมาใส่ท้าวเวสสุวรรณผมใส่เหรียญเหรียญจำปีสี่ห้าครับ
เพราะฉะนั้นถ้าหากใครกำลังมีเรื่องทุกข์ใจ รู้สึกว่าชีวิตช่วงนี้ติดขัด พยายามแก้ไขด้วยตัวเองแล้วก็ยังช่วยไม่ได้ ลองไปไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณแห่งวัดจุฬามณี เพื่อความเป็นสิริมงคลและเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจกันได้ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะที่เรานำเสนอกันไปนะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประวัติความเป็นมารวมถึงความศักดิ์สิทธิ์ขององค์ท้าวเวสสุวรรณโนที่วัดจุฬามณี แล้วในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาหรือ เก้าโมงเช้าเป็นต้นไป ที่วัดจุฬามณีจะมีพิธีบวงสรวงใหญ่ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถเดินทางไปกันได้นะคะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ